สวัสดีครับทุกคนนะผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องที่พูดคุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์สำหรับนักกีตาร์มือใหม่นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มีแบบฝึกหัดอะไรมาสอนตีคอร์ดเกาสายหรือว่าโซโล่ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ มีข้อแนะนำมีบทเรียนเชิงจิตวิทยามาฝากทุกคนซึ่งผมคิดว่าจำเป็นและสำคัญมากนั่นก็คือเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้เราเนี่ยไม่เบื่อกับการเล่นกีตาร์ ผมสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีช่วงฮึดกับช่วงที่เราไม่อยากจะจับไม่อยากจะเล่นมันเลยเนี่ยซึ่งช่วงฮึดเนี่ยมันจะมีมาเป็นบางช่วงแต่ส่วนมากมันจะมีมาในตอนแรกๆสังเกตเห็นว่าตอนที่เราอยากจะเล่นกีตาร์ใหม่ๆเราก็จะมีแรงนะครับว่าโอ้แบบอยากจะจับคอร์ดอยากจะเล่นเพลงโปรดสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้ที่เราใฝ่ฝันอยากจะเอาไปเล่นให้ใครสักคนหนึ่งฟังหรือว่าอยากจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีพลังมีอะไรขึ้นมาแต่พอเล่นเป็นแล้วสักพักหนึ่งแล้ว กิจกรรมของเราเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะสร้างข้ออ้างขึ้นมาให้กับตัวเองว่า ฉันไม่ว่างแล้วล่ะฉันยุ่งมากฉันคงไม่มีเวลาที่จะไปเล่นไปจับกีตาร์ฉันเหนื่อยฉันเจ็บนิ้วเจ็บมือฉันเพลียฉันอยากพักผ่อนฉันอยากทำกิจกรรมผ่อนคลายอย่างอื่นแทน ผมเชื่อว่าทุกคนแทบทุกคนนะครับจะมีอาการนี้ ดังนั้นวันนี้ฟังไว้ให้ดีๆนะครับว่าผมเนี่ยใช้หลักการอะไรในการกำจัดฟิลตรงนี้ออกไปผมมีนะครับทุกคนไม่ใช่ไม่มีนะบางทีบางครั้งมันรู้สึกว่ามันมันขาดแรงบันดาลใจในการอยากจะเล่นจะฝึกอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะไปเล่นเกมไปดูหนังฟังเพลงไปปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ หลักการของผมง่ายๆเลยครับคือผมคิดว่าการเล่นกีตาร์เนี่ยเหมือนกับการกินข้าว การกินข้าวเนี่ยทุกคนครับ อาหารที่เราจะกินเนี่ยมันจะอร่อยหรือเปล่า ไม่ทราบไม่รู้ได้ เราจะเบื่อกับข้าวเบื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เมื่อถึงเวลาร่างกายมันจะโหยหามันจะต้องการผมว่าไม่มีใครอดข้าวได้หรอกเอาจริงๆนั้นทุกคนเชื่อไหม นอกจากว่าจะป่วยจะไม่สบายถ้าปกติต่อให้เราเครียดเราอะไรขนาดไหนก็ตามมันต้องมีที่ร่างกายมันเนี่ยมันจะเป็นไปตามธรรมชาติมันอยากกินของมันเองการเล่นกีตาร์เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราเปรียบเสมือนการกินข้าวไงคือ ถ้าไม่ได้กิน ถ้าหมายถึงไม่ได้เล่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตส่วนหนึ่งของร่างกายเข้าไปแล้วถ้าไม่ได้เล่นปุ๊บไม่ได้จับสักเพลงหนึ่งปั๊บขึ้นมาทันทีเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้ฉันคงแย่แน่ๆเลยนะฮะ ฉันคงปวดท้องฉันคงหิวโหยอะไรยังไงก็แล้วแต่ดังนั้นผมก็เลยจะต้องเล่นทุกครั้ง ในอดีตที่ผ่านมาบางทีบางครั้งผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือจะไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยผมก็มักจะหยิบเอากีตาร์ไปเสมอนะครับจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นก็แล้วแต่ผมจะต้องเอาไปตลอดแต่ถ้าตรงไหนที่มันเอาไปไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็เข้าใจว่ามันใหญ่มันเทอะทะผมก็จะพกเจ้าสิ่งนี้ไป ปิกนะครับปิกกีตาร์แล้วผมก็จะดีดจำลองดีดขอบกางเกงดีดลมดีดอะไรเล่นไปอย่างนั้นเสมือนหนึ่งว่าเราได้เล่นได้ฝึกฝนมันตลอดโดย เนื้อหาข้างในก็คือผมจะคิดว่าถ้าวันหนึ่งไม่ได้เล่นไม่ได้จับกีตาร์มาเนี่ยก็เปรียบเสมือนไม่ได้กินข้าวเลยนะเว้ยนี่คือต้องสะกดจิตตัวเองอย่างนี้ตลอดนะครับมันพูดง่ายแต่มันทำยากแต่ถ้าทุกคนสามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองได้ก็คือต้องคิดคิดคิดว่า ว่าวันหนึ่งไม่ได้เล่นกีตาร์ก็เปรียบเสมือนว่าวันนั้นไม่ได้กินข้าวเนี่ยทุกคนจะโหยหา ทำไมมันดียังไงนะครับในการทำแบบนี้เนี่ย มันก็จะไม่มีความเบื่อหน่ายเลยนะครับที่จะเล่นใครก็ตามที่อยู่กับสิ่งนั้นแล้วไม่เบื่อสามารถที่อยู่กับมันได้นานๆเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนของช่วงชีวิตในตอนนั้นน่ะ พวกนี้มีจะมีสิทธิ์ จะมีสิทธิ์พัฒนาฝีมือได้เยอะกว่าคนที่มาแบบ วูบวูบวับวับมาแบบวิบวิบวับวับนะครับคือบทจะขยันก็ขยันบทจะไม่เอาก็ไม่อะไรเลยปล่อยทิ้งไว้จนสายกีตาร์ขึ้นสนิมอันนี้เพื่อนผมบางคนก็เป็น นะดังนั้นก็ ปรารถนาที่จะให้ทุกคนเนี่ยครับเล่นกีตาร์บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะทิ้งท้ายนิดนึงนะครับทุกคนกีตาร์ที่เล่นทุกวันมันจะเสียงดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหลายคนซื้อกีตาร์มาแขวนไว้นะครับแล้วก็ให้เหตุผลต่างๆนานาที่ผมบอกไปแล้วว่า ไม่พร้อมไม่สะดวกที่จะเล่นมันดังนั้นยิ่งใครเล่นกีตาร์ได้บ่อยได้ได้เยอะสุดเนี่ย นะครับจะทำให้เสียงกีตาร์เรามันดีไม้มันก็จะเปิดมากยิ่งขึ้นนี่ไม่ใช่มุกนะครับนี่เป็นเอ่อเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนักกีตาร์ทั่วโลกเขาก็รู้จักวิธีนี้นะครับว่ากีตาร์ที่เล่นทุกวันเสียงมันจะเปิดอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคฮะก็ไหนๆก็คุยมานานไม่ได้โชว์กีตาร์เลยเดี๋ยวท้ายคลิปวันนี้ผมจะเ เล่นสักเพลงหนึ่งให้ทุกคนได้ฟังก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อ เอาเป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟนิดนึง ทำนองคุ้นไหมครับเพลงนี้ถ้าใครทายชื่อเพลงถูกเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับผมก็ อิงมาจากทำนองของเพลงนั้นนะครับก็เป็นเพลงที่เคยโด่งดังกับวงดนตรีร็อกของเมืองไทยวงหนึ่งนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ